ก่อนจะประกอบแนวทางของผม เอามาทำอะไร เอามาเพื่อ ตรวจสอบเทอร์โมมิเตอร์ สีแดง ใส่ด้านนี้ ก่อนที่เราตรวจสอบก็จี้กันก่อน นะสัญญาณไฟเขียวขึ้น จะดัง นะ ทีนี้เราก็ จี้นี่เลย ขึ้น นะ ขึ้นแล้วเราก็ จะประกอบเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ อุณหภูมิพัดลม หม้อน้ำ ก็จะใส่เข้าไปในนี้ นะ ก็ ทากาวซิลิโคนหน่อย เพื่อ กันแรงดันความร้อนประมาณนี้ นะแล้วก็จะไข ให้แน่น แน่นพอประมาณไม่ใช่แน่นจน ฝาตรงฝาแตกนะ เพราะว่าเกลียวเขาจะเรียงไล่เล็กขึ้นมาหาอ้วน เหมือนขั้นกระได เราก็จะไข แน่นแบบ ตึงๆนะ ปุ่มนี้เอาไว้เสียบแจ็ค ตามนี้เลย นะ เราก็จะประกอบวาล์ว ใส่วาล์วน้ำใส่ด้านนี้ ด้านนี้รูจะอยู่ด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้ ก็จะมี นี่นะ ตำแหน่ง บังคับ เนี่ย ถ้าเราเอาตำแหน่งฝั่งนี้อยู่ด้านนี้รูก็จะอยู่ด้านนี้ ถ้าเราขยับ ด้านนี้ รูก็จะอยู่ด้านนี้ โอเคไหม เราจะใส่ด้านไหนก็ได้แต่ผมจะเลือกใส่ด้านนี้เพราะว่า ตรงนี้เราเชื่อมจะให้ แรงดันน้ำมาผ่านตรงนี้ รูเราก็ทำเท่ากันแล้วแหละ แต่ว่าผมจะเลือกใส่อย่างนี้ แล้วก็นี่สำคัญเห็นเล็กๆอย่างนี้ O-ring ตัวนี้ก็ อ้วนประมาณ2 มิล ก็จะทาซิลิกาวซิลิโคนหรือซิลิโคนก็แล้วแต่จะเรียกนะ ก็นี่เลย ฝาปิด ถ้าอ้วนกว่านั้นเวลาเราไขกดเนี่ยมันห่างมาก ตัวนี้จะแตกร้าว มันจะต้องอ้วนประมาณ2 มิลเวลากดทับปั๊บมันจะพอดี เข้าใจนะ แล้วก็ตามด้วยนี่ ขาเขาอยู่นี่ ตัวนี้เป็นตัวยึด ก็ต้องใส่เข้าไปพร้อมกัน อันนี้เป็นแนวทาง ไขให้แน่น แล้วก็ โอลิงตัวนี้ ก็ประมาณ2มิลความอ้วน ตรงนี้ ถ้าดูตรงนี้จะหลวม แต่เราไม่ได้ใส่ตรงนี้ เราจะใส่นี่ก่อนเนี่ยเข้าบัค เข้าเบ้าเข้าล็อก โอเคเราก็จะใส่นี้หน่อย เพราะอะไรรู้เปล่า การรั่วซึมแรงดัน เพราะว่าพลาสติกเก่ามันมีโก่งมีอะไรเราก็ทำงานรอบเดียว นะ ใส่ตามนี้ นะ ก็จัดน็อตเข้าไป นี่เข้าไป ตอนนี้ เรียบร้อย ตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง นะ ไม่มีปัญหาอย่างนี้เขาเรียกพร้อมใช้ เราลงทุนแค่ กึ่งมิเนียมจ้างเขาเชื่อม บวกลบค่ารถ ไปกลับก็ ประมาณ500 บาท ถ้าเราซื้อใหม่ชิ้นเดียวนะไม่รวม ตัวนี้ เขาจะขายแยกชิ้นเบิกใหม่อะผมเคยเจอมาแล้วชิ้นเนี้ยอย่าบอกตัวเลขเลย หลายพัน เบิกใหม่นะ รวมภาษีนำเข้ามาจาก Made in Japan ตัวเนี้ยหลายพันชิ้นล่างเนี้ย นะ อันนี้แบ่งปันข้อมูล สำหรับคนที่ชอบสายนี้ บางคนอาจจะว่าเฮ้ยขี่รถใหญ่ทำไมไม่เปลี่ยนไปเลยมันดีกว่า ก็คิดเอาเองแล้วกัน อันนี้งานซ่อมบำรุงก็ใช้ได้หลายปี นะ เป็นแนวทาง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ขอบอก